สาระนานากับสารานุกรมไทย
วันนี้เสนอเรื่องโทรภาพ ความคิดที่จะส่งภาพจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งโดยอาศัยกระแสไฟฟ้านั้นเกิดขึ้นในเวลาไล่เลี่ยกับโทรเลขใช้กระแสไฟฟ้าเมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยแปดสิบห้า นักฟิสิกส์ชาวอังกฤษชื่ออเล็กซานเดอร์เบนได้เสนอเครื่องส่งภาพโดยใช้กระแสไฟฟ้าไปทางสายลวดวิธีของเบนมีหลักการพื้นฐานที่ถูกต้องนับแต่เบื้องต้นและเครื่องโทรภาพที่ใช้กันในปัจจุบันก็ใช้หลักการที่เบนคิดไว้ให้ทั้งสิ้นผู้ที่ค้นคว้าประดิษฐ์ระบบส่งโทรภาพได้สำเร็จเป็นคนแรกเป็นชาวฝรั่งเศสคือคาเซลลี่ซึ่งเขาได้ทดลองส่งโทรภาพทางสายระหว่างกรุงปารีสกับเมืองต่างๆเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้า เป็นผลสำเร็จท่านที่สนใจสาระนานาเพิ่มเติมในสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนสามารถเรียนรู้ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สารานุกรมไทย ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช